คุณแม่บอกชื่อนามสกุลเลยค่ะ
อ้าว
ชื่อนาลีนาจาภาค่ะ
มีแท้ง ในท้องใช่ไหม
ค่ะ
คุณแม่นาลีน่านามสกุลเลย
จาภา
จ่าพา
ใช่ค่ะ
กุมารหนึ่ง
ไอ้ไข่ค่ะ
รับขันสองขัน
รับขันให้ลูก
ชื่อนิรนาถจาพาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จ่าพา
ปัญหาสุขภาพ หยุดหายใจไปนานแค่ไหน
ที่เคยเทสนะคะ1 นาทีจะหยุดหายใจหนึ่งครั้ง คือชั่วโมงหนึ่งคือ59 ครั้งอะค่ะ
ชั่วโมงหนึ่ง59 ครั้ง
โอ้ตายไปแล้วเหรอ
ต้องใช้เครื่อง ต้องใช้เครื่อง CPAP อะค่ะ ช่วยเวลานอนค่ะหลวงพ่อ
ต้องใช้เครื่องเวลานอนนะคะช่วยหายใจ
เครื่อง
ไม่เคยหยุดไปเลยเหรอเป็นชั่วโมงเหรอ
มันไม่ใช่1 ชั่วโมงจะหยุดอยู่59 ครั้ง
1 ชั่วโมงหยุดหายใจไป
หนึ่งนาทีครั้งหนึ่งอะค่ะหลวงพ่อคะ
59 ครั้ง1 นาที1 ครั้ง
เหรอ
ค่ะ ต้องรักษาใช้เครื่องช่วยเช่น
ต้องใช้เครื่องช่วยอ่ะ
การงานการเงินติดขัดสุขภาพหายใจมีปัญหา
พ่นลม ติดค่ะ ค่ะ
ท่านเทวดามีเด็กที่ แท้งอยู่ในท้องโดย ไม่เจตนาหนึ่งคน
ค่ะ ประมาณ3 เดือน
กุมารหนึ่งองค์ รับขันสองขันลงหน้าทองใช่ไหม
ค่ะที่หน้าผากกับด้านหลังค่ะหลวงพ่อ
ลงหน้าทองและด้านหลัง
สองครั้ง ค่ะ
อ้าวท่านเทวดายังอยู่ครบหรือเปล่ารายการต่างๆ
ดูก่อนนะท่านเอ๋ย ลงนะหน้าทองใช่ไหมหนอ
ใช่แล้ว
เอาน้ำมนต์กินก่อนนั่นแหละ
อันนี้กดเลยก็ได้
ค่ะ
อันนี้กินไปแล้วค่ะ ของแม่คนนั้นนะ กินไปแล้ว
เป็นไงบ้างอาการ
ยังไม่มีอาการ
ปกติ
ค่ะ
ยังปกติอยู่ ท่านเทวดา
ข้าเองก็ปกตินะ ยังไม่มีอะไรหรอกค่ะ
เด็กยังอยู่ใช่ไหมกับกุมาร
เด็กยังอยู่ท่านเอ๋ย กุมารเลยก็อยู่นั่นแหละหนอ
เพราะฉะนั้นขันกับลงหน้าทองตัดออกไปเหลือสองวิญญาณ จะให้ไปเกิดเลยต้องใช้กี่วัน
เด็กกี่คนกันเล่าแล
เด็กหนึ่งคนแล้วก็กุมารหนึ่งองค์
เด็กหนึ่งคนนะท่านหนา15 วันนั่นแหละกุมารนั่นเอ๋ยอีก10 วันเลยนั่นหนอ
อ้าว
ค่ะหลวงพ่อคะหนูแยก
รวมแล้วเป็น25วัน
25หนูแยกทำได้ไหมคะ15กับ10อะค่ะ
พร้อมเมื่อไหร่
เมษาเนี่ยค่ะช่วงสงกรานต์
พร้อมเมษาแต่จะขอแยกเป็น 15กับ10ได้ไหม
แยกกัน
ถ้าแยกได้
ค่ะ
แยกสองรายการ
แต่ถ้าต่อได้หนูจะต่อหนูขอไปดู
ห่างกันแค่ไหน
ห่างกันนานไหมคะแม่ถ้าแยก
วันละ ไม่ค่ะภายในเดือนพฤษภาได้ค่ะ
อีก10วันมาต่อพฤษภาค่ะ
อีกช่วงนึงต่อพฤษภา
ค่ะ15เมษาแล้วก็10วันพฤษภา
ท่านเทวดาเขาขอเป็นสองช่วงช่วงละเดือน
ได้ ไม่เป็นไรค่ะหนูจะไปหาวันลาให้ต่อเนื่องกันได้ค่ะ
ถ้าเขาต่อเนื่องได้เขาก็จะต่อเนื่องให้เลย
ต่อเนื่องเลยค่ะหลวงพ่อคะตั้งแต่ต้นเมษาไปค่ะ
เผื่อไว้ก่อนว่าหากมีอุปสรรคก็จะต่อสองครั้ง หากว่าบวชไปบวชมาไม่มีอุปสรรคก็จะได้ต่อยาวทีเดียวเลย
ถ้าอยากบอกนะท่านเอ๋ยอยากบอกเลยนั่นแหละหนาถ้าบวชได้ทีเดียวนั่นแหละค่ะบุญนั่นหนาจะพลังยิ่งใหญ่แลส่งผลถึงตัวเจ้าเองนั่นแหละให้หายแท้จากโรคภัยนั่นแหละเอ๋ย
ค่ะ ค่ะได้ค่ะหลวงพ่อคะ
ได้ค่ะสรุปคือบวชยาวเริ่มตั้งแต่ต้นเมษาค่ะ
ตามนี้
หนูไปเคลียร์วันลาค่ะ
ชื่ออะไร
หญิงกันเล่าแล
ที่รู้ว่าเป็นผู้ชายค่ะ
หลุดเป็นผู้ชายค่ะ
ผู้ชาย
เกือบแล้วกุมารเกือบแล้วเรา เกือบแล้วเกือบอดแล้ว ครับ
สรุปแล้วว่า
ครับหลวงตา
สองชายเลย
สองชายค่ะ
ครับ
สองชายก็ดีละชื่ออะไรบ้าง
ชื่อครับหลวงตา
ว่าไป
ชื่อธุระครับ
ชื่อธุระค่ะ
แล้วกุมารชื่ออะไร
กุมารค่ะ
กุมารเหรอครับหลวงตา ของหนูอ่ะชื่อธุระ กุมารนั่นน่ะ มันอยากได้ว่ากิ่งเพชรนะหลวงตา
กิ่งเพชร
หญิงเพชร
ค่ะ
กินไข่ต้มนะหลวงตา
กินไข่ต้ม
ถูกต้อง
กินไข่ต้มกินไข่เจียวหมูสับไข่เจียวปูครับหลวงตากินข้าวผัดไข่กินข้าวผัดปูก็ได้ครับแล้วก็มีต้มจืดนะหลวงตา พอแล้วแค่นี้ก็กินได้แล้ว
นมน้ำที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ได้ครับ
โอเค
มีกล้วยหอมนะครับ
แล้วก็อะไรวะ
ปล่อยสัตว์ค่ะ
นี่ยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลย
อ๋อเสื้อผ้า เสื้อผ้าค่ะหลวงพ่อ
เอาเสื้อผ้า
เอาเสื้อผ้าเหรอหลวงตา
จ้า
เอาชุดเสื้อยืดกางเกงก็ได้ครับหลวงตา
เสื้อยืดเกงตามนี้
ครับ
กุมารก็เหมือนกันแหละค่ะ
เหมือนกันค่ะแม่
ค่ะ
ปล่อยสัตว์
ปล่อยครับหลวงตา ปล่อยปลาหมอ10 ตัวหอยขม3 โลปลาไหล10 ตัวพอแล้วหลวงตา
เสื้อยืดกางเกง
ขอนาฬิกาข้อมือคนละอันนะหลวงตา
เอาอะไรคนละอันนะ
นาฬิกาข้อมือ
อะไรคนละอันสังฆทานหนึ่งชุด
ครับ
ไปได้
ไปได้ครับ
สาธุ
เมื่อไหร่มาครับหลวงตา
เมษาใช่ป่ะ
เมษาค่ะช่วงต้นเดือนไปเลยค่ะ
เมษาเริ่มหนึ่งชุดก่อน
ไปด้วยกันนะหลวงตานะ
สาธุ
ครับ
บ๊ายบาย
ครับหลวงตาลาก่อนนะครับ
ขันนะคะหลวงพ่อมีอะไรไหมขัน
ไม่มี
เมื่อกี้เทวดาบอกว่าลงนะไม่มีขัน
อะไรนะ ขันหนึ่งอะ
ขันสองขันบ้างไหม
ใช่ค่ะ
ขันสองขันเนี่ย
ค่ะมีอะไร
ก็ไม่มีอะไรแล้วไง
ไม่มี
มีแล้วค่ะ ขอโทษค่ะ
กินน้ำมนต์ไปแล้วก็ไม่มีอะไรไม่ใช่เหรอ อ้าวต่อไป